ดีครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามหรือคนที่กดเข้ามาดูนะฮะวันนี้เจนรถบ้านมีของถูกมาให้ดู ไอ้คันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อน ที่มาอย่างนี้ แยกเป็นสองเรื่องประเด็นแรกคือคันนี้ถูกมาก อย่างที่สองก็คือ คันนี้เราจะขายแบบไม่เก็บงานขายกันแบบเรียวๆเลยก็คือไม่เก็บงานใดๆทั้งสิ้นแต่จะขายให้ในราคาที่ไปต่อได้พ่อค้าซื้อไปทำกำไรคนซื้อไปใช้ก็ เขาเรียกอะไรโคตรถูกถูกที่สุดดีกว่ารถคันนี้บอกก่อนที่มาเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เกิดมาไม่เคยดมแก๊สแล้วก็เจ้าของ อ่ามือแรกมือเดียวซื้อสดมาเล่มพร้อมเล่มสวยไม่หายไม่ชำรุดรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้บอกราคาก่อน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ขายแค่นี้เป็น Vios โฉมสอง Minor Change แล้วก็คือไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้ ลองมาดูรอบๆคันคันนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงคันนี้เราแถมประกันชั้นหนึ่งให้คุณเอาไปเก็บเองเพราะเราขี้เกียจเก็บไม่มีเวลา นะคันนี้ยังมีตำหนิก็คือมีสีหลุดล่อนตามสภาพปีแต่รับรองให้นะ ไม่ไม่เคยมีตำหนิไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักไม่เคยชนไม่เคยคว่ำพลิกคว่ำคว่ำหงายไม่มีแต่มีตำหนิที่มาเก็บคือสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไอ้เจ้ากันชนหน้านี่ คือลูกค้าหลังๆไม่ได้ใช้แกก็จอดแล้วก็ใช้เป็นรถถังเลยแต่ไม่มีชนเดี๋ยวเปิดให้ดูคันหน้าเดิมอะไรเดิมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะอย่างแรกเลยคือไปเก็บกันชนหน้า ลูกค้ามีใบเคลมมาแล้วนะผมย้ำไม่ต้องกังวลมันเป็นพลาสติกไม่เสียรถตัวถังยังเดิมๆบางๆมีใบเคลมให้ขอย้ำ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทขายสดนะ นี่เรามาดูข้างในกันก่อนนะ อย่างที่บอกเป็นรถมือเดียวตัวนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า E G ไม่ใช่นะ G Good นะตัวนี้จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแล้วก็ เบาะหนังแท้ลูกวัวตายทั้งกลมเพิ่งคลอดมาแมปจากท้องแม่ เดิมโรงงานสไตล์ตัวท็อปนะครับขอย้ำอีกทีนะตัวนี้ตัวท็อปจะมีนี่โหมดควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าแล้วมองข้างซ้ายขวาระบบไฟฟ้าเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบและดูข้างในใหม่มาก คือเจ้าของรถไม่ได้ใช้คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนหกพัน กิโลไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ประวัติศูนย์ตลอดเข้าเช็คดูได้ฮะเกียร์อัตโนมัติสี่สปีด Vios ขึ้นชื่อประหยัดน้ำมันไม่ต้องซื้อแพงชั่วโมงนี้โคตรประหยัดเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องเลย ปึ๊บ เอ้าดู หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ของถูกของดีมีจริงเราขายให้แบบถูกๆเลยซอกเดิมตะเข็บเดิมนี่ฮะ ตัวหนังสือซ้ายขวายังอยู่ ฝากระโปรงเดิมโรงงานฮะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานไทยเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ รหัสน้ำยาลอกตามสภาพโตโยต้าอยู่ครบนะฮะ เครื่องดีวาล์วไม่ยันไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ซ้ายขวาอยู่ครบนะรวมๆ แจ่มเครื่องดีช่วงล่างดีไม่มีดังไม่เคยติดแก๊ส ภาษีเต็มหกเจ็ด เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับดู ขับดีจริงๆคิดดูแล้วกันเจ้าของเดิมเติมลมยางไอ้จุกเขียวๆนี่เรารู้กันว่าเป็นลมยางไนโตรเจนนะยางยังพอได้อยู่ยังสวยยางยังนิ่มยางใหม่ด้วยจ้า ยางปีอะไรวะสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ รวมๆฮะยางใหม่ดูเอ้า ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังนะราคานี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถูกที่สุดในตลาดสนใจโทรมาเลยนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจนรถบ้านนะคันนี้เราขายตัดนะ ขายตามสภาพคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลือถึงเดือนเจ็ดแล้วก็ไอ้พวกริ้วรอยพวกนี้ผมมีใบเคลมให้หมดแล้วนะ ดูอีกทีภาษีเต็ม ฮึบ ข้างในสะอาดเกียร์ออโต้ นี่ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดฮะ โอเคนะถ้าใครจะคิดว่าจะซื้อแล้วจะโทรมาต่อเยอะนะฮะผ่านกดผ่านไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปลองขับกัน
ครับ
ขับดีมากนะจานบอยคันนี้
ใช่ครับ
ถ้าใครจะมาขับลองแล้วว่าช่วงล่างดังโอ้โห ถ้าเงียบกว่านี้ก็รถยุโรปแล้วฮะ รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดโอเวอร์ฮอนช่วงล่างตลอดฮะถึงจะเป็นรถสิบกว่าปีแต่ว่าผมว่าด้วยสภาพนี้ไม่สองแสนโลคุณหารปีไปเดเท่ากับเดือนเดือนหนึ่งใช้พันกว่าโลเอง
พันกว่าโลอ่า
มือเดียวสวย book service มีกุญแจครบเครื่อง เยี่ยมแน่นฟิตเปรี้ยช่วงล่างปึกแอร์หนาวรวมๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโคตรถูกโคตรคุ้มเบอร์จานบอยเบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดห้าเก้าหกสี่ห้าเลยครับ
โทรมาเลยครับเบอร์เจนนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะเดี๋ยวให้ดูโลโก้ร้าน ขายจริงไม่จกตานะฮะ ซื้อไปขายก็กำไรเอ้าคันนี้ให้ไปเลยของขวัญปีใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าให้เราเก็บงานนะผมขอกำไรเพิ่มอีก สองสาม หมื่นแล้วกันแต่วันนี้ผมขี้เกียจเก็บ ทักมาเลยฮะเจนรถบ้านถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะเพราะว่าคลิปหน้าเราจะได้หารถดีๆถูกๆมาให้นะเจอกันบ๊ายบายคลิปหน้าจานบอยบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีครับ